สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ เมื่อวานซืนนี้นะคะ สนุกสนานมากๆเลยนะคะ งานของอิหล่ายูกินะคะ ที่ร้าน The Voice นะคะ สาขา 2 ที่จังหวัดระยองนะคะ บอกเลยนะคะว่าสนุกสนานมากๆเลยค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ มีพี่ยูนานมาร่วมแจมด้วยอีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ยูนานเป็นนักร้องชายคู่กับอิหล่ายูกินะคะ ก็จะเจองานไหนก็จะเจอพี่ยูนานร่วมแจมด้วยทุกงานนะคะ ซึ่งเต้าพี่กับเต้าน้องเล่นเข้าขากันมากๆเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ารับมุกกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ พี่น้องคู่นี้นะคะ พี่ยูนานกับน้องยูกินะคะ ซึ่งงานนี้บอกเลยนะคะว่าแฟนคลับของน้องยูกิกับพี่ยูนานนะคะ สนุกสนานมากๆเลยค่ะ แดนกระจายกันหน้าเวทีเลยนะคะ ชาวระยองน่ารักทุกคนเลยนะคะ สนุกสนานกันเต็มที่นะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศความสนุกสนานที่ร้าน The Voice 2 ระยองฮิกันได้เลยค่ะ
สงสัยก็ได้
มือใดน้องสิรู้โตกัน มือใดน้องสิรู้โต ขอบคุณสำหรับเสื้อกันฝนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ต้องใส่เลยนะฮะ ฉันใจว่าได้ ฉันใจว่าได้ ฉันใจว่าได้หรอกนะ อยู่ไว้ใจเธออยู่ที่วางใจไป ฉันใจว่าได้ ฉันใจว่าได้ ฉันใจว่าได้หรอกนะ อยู่ไว้ใจเธออยู่ที่วางใจไป อย่าเด้อ อย่าเด้อ อยู่วางใจ ดีแค่ใดก็หัวใจบ่ได้ดอก บอกหัวใจ
สุดยอด
เมื่อใดเสียงลายเสียงหอยเพลงนี้
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะคะทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณนะสำหรับเสื้อฝนด้วย เป็นคือเสียงเพลงที่เขามา คนที่เราไว้ใจรักสุดประมาณ วันนี้เราโดนจะจำแฟนมาตามแค่ถูกเวรกรรมเวร จังเป็นเพลงที่ น้องมา ใครจะช้า มีเป็นกอบเป็นกำตั้งใจทำบอกมีคำว่าพอ จังในเมื่อ ว่าบอก เชื่อใจ
โอ้ยกับไอ้เฮ็ดไอ้เฮ็ดอีหลีเนาะ
เมื่อคุณให้มาเราก็ใส่ให้ พี่คะ
ถือว่ามาถึงระยองแล้วนะฮะ นี่นะเพราะเปียกฝนดอกมือ
เสียงกะว่าเรา ใจหักฮอดหัวหน้าในสวนพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่ประสาน สัญญาเมื่อปีกลาย ได้ไหวแล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา เราเดินมาเมื่อว่าจา ขอบคุณตอนนี้สุกัญญา USA และโม USA ด้วยนะคะ ต้องดูว่าเขาบอกในใหญ่เรามาได้ บอกกัน ไปบางแล้วไอ้บอกให้เราใจเป็นเรื่องอีพ่อลอยแบบไงยังหาสายยังไงก็บอก สิ้นลายเย็นกา น้ำตาไหลอาบรินลงคิดหอดเด้หอยก่อนเคยบังจงโอ้แขนตัวละดงเกิดดูดงพงไร กราบไหว้องค์หลวงพ่อหลวงพี่ ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวโอ้ใจเทความหังมาล้นทางย้อนผู้บ่าวเห็นมาราใจดำ หากบ่จำเคยบอกสัญญา นั้นน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ๋ยสร้างมามีสิ่งดีสายลมดีน้องนี้ยังเอา เซลฟี่ พ่อยังกอดเกินคงเกินหาว่าจากว่าแน่นปานแฟนแม่คุณหรือไปอยู่สาวอื่นห่างไกลทุกหัวใจลายแน่นน้องลงติดต่อกลับมาบ่อยๆมันละมาน้อยใจบ่อยแม่ไม่แม่ของลดน้อง หัวใจ น้องรอเสียสตาตามดงตามป่าตามรอข้าวบุญตามแก้มาได้เลยพาแน่นอนบางออกหอมแก้มมานอนบางออกหอมแก้มมานอนให้หมดอสอนอายไปนอน สายลมกอดผู้รัก สายลมกอดผู้รักตามกับผู้หักมาได้นอนเสียงเงินสักแล้วโซเกียเยอะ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  แต่บ่น้องรอผู้ชาย ถ้าสองอยากให้เพลงขึ้นมาทางสีเมือง สีเมืองเด้อ สาธุวันนี้ออกนะแม่ ขอบพระคุณเสื้อกันฝนแล้วก็ลอตเตอรี่จากคุณพี่ด้วยนะคะ 72นะพี่น้อง 72
วันนี้เรามาเป็นหน้าตาดีร้านเดอะสองทุกคนแล้วกันนะ
สาวไหนนี่มาเนาะ
สาวมาแดงตะวันเสือเขาแดง
เอา นักร้องยิ่งกะแล
เอา เป็นรู้ร้อน โยก โยกเฮ้เฮ้ ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาวาได้พบน้องเพื่อนงานสุขสันต์ พบในงานหน้า ร้านเดอะโวยฮะ
โอ้ร้านเดอะโวยโอเค
โอ้สาวแหล่บ้านนา ตั้งพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสีลายขอฝากฮักน้องจะไม่ตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา หวังประคองความรักให้สด ยานแต่น้องคนนี้ บ่เห็นใจลูกที่ว่าอยากจนคนบ่ มี พี่จะพาน้องไปขอ ค่าดอกแม่นายน้องจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วัน วิวา
โอ้ยละตื่น
ยูกิฮะ ออเดอร์เข้าครับ ออเดอร์เข้า
ออเดอร์เหรอ
ออเดอร์
ออเดอร์เสียงฉากประกอบเพลงอะไรเนี่ย เฮ้ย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 
เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้โหสุดยอดมาก
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแล้วสาวแหล่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องเพื่อนมาสุขสำราญน้องในงานลา สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวย ดังพระจันทร์วันเพ็ญ นั้นเป็นสี อายขอฝากฮักน้องจากไปตรีโปรดสงสารประนีและเห็นใจ ให้จากบ้านนา มาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ยามแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ คือที่ว่าอยากจนคนบ่ มี โอ้โห พี่จะหาน้องไปขอ กระดองไม่ได้น้องจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวา
ขอบคุณนะคะ เฮ้ยเฮ้ย เอาก็ไม่ต้องพูดแต่เดียวก็จะเบอร์เด็ก อ่ะผลงานเพลงนี้พาพี่น้องไปภาคอีสานไปกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเฮ้ย ชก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 
สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ถูกใจชาวจังหวัดระยองมากๆเลยค่ะ คอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ ร้าน The Voice 2 ระยองฮิ น่ารักมากๆเลยนะคะ เชิญอีหล่ายูกิไปเป็นศิลปินบนเวทีนะคะ บอกเลยนะคะว่าคิดถูกมากๆเลยค่ะ เพราะว่างานนี้ชาวจังหวัดระยองสนุกสนานกันมากๆเลยนะคะ แถมงานนี้นะคะอีหล่ายูกิของเราก็ยังได้รับพวงมาลัยความฮักจากแม่ๆด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนพี่ๆแดนเซอร์ก็คือเต้นเก่งสวย แล้วก็มากความสามารถกันจริงๆนะคะ Happy Birthday ย้อนหลังด้วยนะคะ พี่ลินดี้นะคะ บอกเลยนะคะว่างานนี้นะคะ สนุกสนานมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆจากร้าน The Voice 2 ระยองฮีนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ